โอนเงินบัญชีธนาคารอื่นกันครับ สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับมาพร้อมกับ อี พี ที่ สี่ กันแล้วนะครับเราจะโอนเงินบัญชีอื่นกับแอปพลิเคชัน K plus นะครับผมอ่ะปลดล็อก iPhone กันให้เรียบร้อยแล้วก็หาไอคอน
K plus รายการใหม่ เก้าสิบสี่ รายการ
K plus กันนะครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปกันเลยครับ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
ผม
K plus ปุ่ม
เหมือนเดิมครับแท็บที่สำคัญที่สุดของเราคือแท็บธุรกรรมครับตรงกลางหน้าจอด้านล่างสุดเลยครับ
ธุรกรรม ปุ่มทับสามจากห้า
นี่ครับ แท็บธุรกรรมนะครับถ้าคุณไปเจอแท็บที่สี่ก็จะเป็น
สแกนปุ่มทับสี่จากห้า
สแกนก็ให้หนึ่งนิ้วปัดซ้ายย้อนกลับมา
ธุรกรรม ปุ่มทับสามจากห้า
อ่าแต่ถ้าไปเจอ K plus Market ก็
K บวกมาราคิตปุ่มทับสองจากห้าธุรกรรม
อ่าก็ปัดขวากลับมา
ปุ่มทับสามจากห้า
เจอ ธุรกรรมแท็บที่สามจากห้าแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บปุ๊บ
กำลังตรวจสอบสิทธิ์ Face ไอ ดี แล้ว
ก็ผมขอเป็นสแกนใบหน้าของผมนะครับคุณจะสแกนลายนิ้วมือหรือใส่รหัสผ่านพินโค้ดหกหลักก็ใส่เข้ามาเลยนะครับเข้ามาแล้วก็ปัดขวาไปที่เมนูโอนเงินกันเลยครับ
ปุ่ม My account
เนี่ยหมายเขา
X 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 หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า X
อ่าเลขที่บัญชีของเรา
ยอดเงินที่ใช้ได้
ยอดเงินที่ใช้ได้
สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้าจุดสี่สิบสาม
อุ้ยตอนนี้เริ่มหายไปแล้วครับเริ่มจ่ายหนี้จ่ายสินนะครับก็คือถ้าคุณตามผมไปเรื่อยๆเงินจะลดลงไปเรื่อยๆครับผมช่วงนี้ครับ
ไอเจนอาคารเซติ้ง
อ่า
Y แปดสิบ บี ที เอ็น รีดู Y แปดข้อมูลนเวลาสิบ ยี่สิบเก้าน
อ่าวันนี้ก็สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะจ๊ะเริ่มมีการใช้จ่ายออกไปแล้วก็ตอนนี้ก็สิบโมงเช้า ก็มาปัดขวากันต่อมากันเรื่อยๆกันครับ
โอนเงิน
โอนเงินนะครับผมอ่าเราก็อยู่ที่โอนเงินแล้วถ้าปัดเลยล่ะ
เติมเงิน
เติมเงินปัดซ้ายย้อนกลับมาที่
โอนเงิน
โอนเงินนะครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่โอนเงินกันเข้าไป
ทำรายการ
มาจะอยู่ที่ทำรายการนะครับเราก็ต้องเอ่อถ้าใครยังไม่ได้ทำรายการโปรดไว้ก็จะไม่มีนะของผมเต็มเลยเนี่ย
ประวัติ รายการนุรายการปุ่ม
เนี่ย
เพิ่มเติมมาก แอร์พรามติเพ่
เนี่ยครับ
มอร์คาม เอส ซี บี พรามเพ่
เนี่ยเยอะไปหมดเลยผมขออนุญาตไปเร็วนะครับปัดขวาไปเรื่อยๆป
สิบเปิดุเอแอ
บปุ๊บปุ๊บปุ๊บของผมรายการโปรดเยอะมากขวาขวาหนึ่งนิ้วปัดขวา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 
นอนอนับนั่งนับบัวสมสบ บอกที่นัแอดเอกนันายนายนอที่คำเพิ่มรายบัญบัญชีธนาคารอื่นบัญชีรายการใหม่
โอ้โหเยอะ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 มากเลย อ่าเนี่ยครับ จนเจอหัวข้อรายการใหม่นะครับของคุณอาจจะไม่มีเลยเพราะตอนนี้ผมยังไม่ได้สอนทำรายการโปรดนะครับวันนี้จะสอนทำที่บัญชีอื่นเป็นรายการโปรดเก็บไว้โอเคครับปัดขวามา
บัญชีกสิกรไทย
บัญชีกสิกรไทยที่เราเข้าไปในบทที่แล้วนะครับโอเคครับปัดขวาต่อครับหนึ่งนิ้วปัดขวา
บัญชีธนาคารอื่น
นี่ครับบัญชีธนาคารอื่นนะครับผมหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่บัญชีธนาคารอื่นเออเหรอครับเออผมตั้งหัวข้อผิดเหรอตอนแรกขออภัยนะครับบัญชีธนาคารอื่นหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บปุ๊บ
บัญชีค้นหา ช่องค้นหา
เราสามารถค้นหาได้แต่เขาก็มีตัวเลือกมาให้เราครับหนึ่งนิ้วปัดขวาไปสำรวจว่าเราจะโอนไปที่ธนาคารไหนครับผมปัดขวาไป
แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข กสิกรไทย
มีกสิกรก็เออก็บัญชีกสิกรเราจะให้เลือกกสิกรอีกเหรอโอเคครับปัดขวาต่อครับ
กรุงเทพ
กรุงเทพ
กรุงไทย
เราปัดขวาไปทีละหนึ่งครั้งก็จะมีธนาคารต่อไปเรื่อยๆนะครับ
กรุงศรี
เนี่ยกรุงไทยกรุงศรี
ซี ไอ เอ็ม บี
ซี ไอ เอ็ม บี
ทหารไทย
ปัดขวาไปทหารไทย
ไทยพาณิชย์
ไทยพาณิชย์
ยู โอ บี
ยู โอ บี
แลนด์แอนด์เฮาส์
Land and House
สแตนดาร์ด
Standard
ธนชาติ
ธนชาติ
ออมสิน
ออมสิน
เกียรตินาคิน
โอ้เนี่ยเราปัดขวาหนึ่งครั้งก็จะไปที่ธนาคารหนึ่งตรงนี้มาถึงเกียรตินาคินละ
ซิตี้แบงก์
ซิตี้แบงก์
อาคารสงเคราะห์
อาคารสงเคราะห์
ทกส
ธกสอ่าธนาคารเกษตรเพื่อสหกรณ์การเกษตรนะครับขออภัยนะครับพูดชื่อไม่ตรง
มิซูโฮ
โอ้มีเริ่มมีธนาคารที่ผมไม่รู้จักแล้ว
ทอิสลาม
โอ้มีธนาคารอิสลามด้วย
ทิปโก้
ทิปโก้
ไอ ซี บี ซีไทย
เออทิปโก้นี่ไม่ใช่น้ำผลไม้นะทิสโก้ขออภัย
ทิป ไอ ซี บี ซี ไทย
อ่า ไอ ซี บี ซี ไทยก็มีหลายธนาคารที่เรารู้จักแล้วก็เป็นสถาบันการเงินที่ใหญ่แล้วก็เป็นสถาบันการเงินอื่นๆนะครับโอเคมีเยอะเลยแหละแต่เราก็สำรวจพอแล้วผมขออนุญาตไปโอนที่ทหารไทยแล้วกันผมลอง
ทิปโก้
ทหารไทยเหมือนกันดีกว่า
มิซูโฮท อาคารซิตี้เกียรตินาคินออมสินธนชาติ
ปัดซ้ายย้อนกลับมาถ้าเลยไป
สแตนดาร์ดแลนด์ ยู โอ บี ไทยพาณิชย์ทหารไทย
อ่าปัดจนเจอธนาคารที่คุณจะโอนนะครับถามว่าบัญชีปลายทางที่คุณจะโอนคือธนาคารอะไรถ้าไม่ใช่กสิกรไทยก็มาเลือกที่บัญชีธนาคารอื่นพอเลือกเคาะเข้ามาแล้วก็ปัดเลือกธนาคารซ้ายขวาเนี่ยครับ
ไทยพาณิชย์ทหารไทย ซี ไอ เอ็ม บี
เนี่ย
กรุงศรี
กรุงศรีกรุงเทพกรุงเทพกรุงไทย
กรุงไทยกรุงศรี กรุงไทยกรุงเทพกรุงไทยกรุงศรีซี
ของผมเป็น
ไอ เอ็ม บี ทหารไทย
ทหารไทยหรือ ที เอ็ม บี หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บเข้าไป
ปุ่ม
พอเข้ามาแล้วครับอยู่ที่ปุ่มครับปัดขวามา
กับ
หนึ่งนิ้วปัดขวามา
My Account
จากบัญชีหลักของเราก็คือ My Account
X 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 หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า X
นี่ครับบัญชีนี้ x x x หนึ่งพัน x นะครับ
สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้าจุดสี่สามบาท
มีจำนวนเงินอยู่เท่านี้จะโอนไปโดยไปที่ไหนปัดขวาครับ
ปุ่ม
อ่าปุ่มปัดขวาครับ
ข้อมูลนเวลา
อ่าข้อมูลก็ตอนนี้เนาะ
สิบ ยี่สิบเก้าน
อ่าแต่ว่าไม่ตรงกับเวลาคุณนะเพราะเป็นเวลาที่ผมบันทึกสื่อไว้
หน้าที่หนึ่งจากสองสามารถปรับได้
หน้าที่หนึ่งจากสองของคุณไม่มีตรงนี้นะ
ใช้ปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
ของผมมีเพราะว่า
โอนทันที
อย่างที่บอกครับผมมีสองบัญชีในแอป K plus นะครับอ่าเลือกไว้คือโอนทันทีอ่าก็เราก็ขอเป็นอ่าการทำสื่อแบบปกติ default เนาะ
ตั้งโอนล่วงหน้าไปยังบัญชีธนาคารอื่น
แล้วเราก็
ตั้งโอนไปยังบัญชีธนาคารอื่น
ไปที่หัวข้อ ไปยังบัญชีธนาคารอื่นอ่าปัดขวามาจะมีไปยังบัญชีธนาคารอื่นแล้วปัดขวาต่อ
ทหารไทย
ทหารไทยที่เราเลือกไว้แล้วครับปัดขวามา
บี ที เอ็น เชลรันด้านวงเรศ
อ่าปัดขวามา
เลขบัญชี
เลขบัญชีปัดไปที่ช่องป้อนเลขบัญชีกันครับปัดขวามา
ไอ ดี Broken Image
ขวาอีกครับผม
กรอกเลขบัญชีช่องป้อนข้อความ
กรอกเลขบัญชีตรงนี้แหละครับอยู่ที่ช่องกรอกเลขบัญชีครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บปุ๊บ
สองครั้งเพื่อแก้ไข ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
keypad จะขึ้นมานะครับ คราวนี้ keypad ขึ้นมาแล้วปัดขวาไปก็จะมี keypad อยู่ข้างล่างหรือคุณใช้รูปเอาก็ได้ครับ
จำนวน ไอดี
แต่ผมก็แนะนำใครไม่ถนัดก็ใช้ปัดเอานะปัดหนึ่งนิ้วปัดขวาไป
Broken ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ช่องป้อนข้อปัด ตกลงหนึ่งปุ่ม
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าผมปัดหนึ่งนิ้วไปเรื่อยๆ
สองสามสี่ห้าหก เจ็ดหกเจ็ดแปดเก้าไม่ให้เลือกศูนย์ปุ่ม
ปุ่มสุดท้ายต่อจากศูนย์เนี่ยก็คือลบนะครับก็เป็น keypad คุณจะใช้วิธีรูปก็ได้อย่างเช่นผมแตะตรงกลางหน้าจอข้างล่างๆ
ห้าปุ่ม
ใต้เลขห้าต้องเป็นเลขอะไรครับรูปรูปใต้เลขห้า
แปด
แปดเหนืออ่าซ้ายเลขแปดก็ต้องเป็นเลข
ห้าปุ่มเจ็ดปุ่ม
เอ่อเจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดเนี่ยครับคุณจะใช้วิธีการรูปก็ได้หรือใช้ปัดซ้าย
หก
เนี่ยปัดขวา
เจ็ดปุ่ม
ปัดซ้ายก็ต้องเป็นหก
หกปุ่ม
ปัดซ้ายก็เป็นห้า
ห้า
เนี่ยครับก็ใส่เลขที่บัญชีธนาคารเอ่อของผมเลือกเป็นทหารไทยนะเพื่อนให้มาเป็นไทยพาณิชย์กรุงเทพ
เมสเซนเจอร์ตอนนี้หกปุ่ม
ก็ ใส่ให้ครบนะครับสิบเลขแหมเมื่อกี้มี Messenger หลุดมาอ่ะของผมก็ใส่เก้า
เก้าปุ่ม เก้า
อ่า
สองปุ่ม
สอ
สอง
ง
สอง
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 สอง ก็เจอตัวเลขไหนก็ double tap เอานะครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นแตะยกก็ตาม แต่พอในแอปกสิกรไทยคุณต้องเป็น double tap นะครับ ของผมเป็น เก้า สอง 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 สี่ ตัวแล้วแต่ผมต้องไปใส่อีก ห้า ตัวให้ครบ สิบ นะครับ ดังนั้นออขออนุญาตที่จะเหมือนเดิมครับ พักสักครู่หนึ่งให้ผมใส่เลขบัญชีธนาคารของทหารไทยให้ครบก่อนนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เราอยู่ที่ keypad เนี่ยเราก็ปัดซ้ายย้อนกลับมาที่
สองหนึ่ง
หนึ่ง
ตกลง
ตกลงจะมีคำว่าตกลงนะครับ ปัดซ้ายเจอตกลงแล้วหนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งปึ๊บ
ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไข หมวดตัวอักษร ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
แล้ว คราวนี้ครับ
ไอ ดี Broken Image ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขหมวดตัวอักษร
เราจะมาอยู่ที่ ช่องป้อนข้อความลองปัดขวาจะมี
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด บาท
บาทนะครับ ให้ปัดซ้ายมาที่ช่องป้อนข้อความตรงนี้นะครับ
ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขหมวดตัวอักษรตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
จะเป็นช่องสำหรับในส่วนของใส่จำนวนเงินครับ เราก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ช่องป้อนข้อความ
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
ปัดขวามาจะเป็นคำว่าบาท
บาท
อ่าถ้าเป็นแบบนี้เราปัดขวาไปเรื่อยๆจะมี keypad ขึ้นมาครับ
ตกลงหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง สาม สี่
สี่ห้าหกเนี่ยครับก็เป็น
ห้าหก
keypad keypad หนึ่งถึงเก้านะครับแล้วแต่คุณจะใส่ตัวเลขนะครับคุณมีจำนวนเงินเท่าไหร่สักแสนล้านก็ใส่ผมผมมีอยู่สามหมื่นเอาผมจะลองโอนบาทหนึ่งเหมือนเดิมผมก็ปัดมาที่ตัวเลขหนึ่งปัดซ้ายย้อนกลับมา
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
พอเจอตัวเลขก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งไม่ว่าคุณจะลูบหรือว่าอ่าจะใช้วิธี double ใช้วิธีปัดซ้ายปัดขวาก็ต้องหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง double tap ในการกรอกตัวเลขนะครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
หนึ่ง
หนึ่งอ่าแล้วเราก็ปัดซ้ายจากตรง keypad เนี่ยมาเจอจนจนเจอคำว่าอืม
ตกลง
ตกลงนะครับเจอคำว่าตกลงแล้วหนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งปึ๊บคราวนี้
ตกลง ไปยังบัญชีธนาคารอื่น
เราแนะนำให้สำรวจครับหนึ่งนิ้วปัดขวามา
ทหารไทย
เนี่ยทหารไทยปัดขวามา
บี ที เอ็น เชลรันด้านเลขบัญชี
อ่า เลขบัญชีเช็คเลขบัญชีก่อนว่าตรงไหม
ไอ ดี Broken in เก้าร้อยยี่สิบสอง
เนี่ย
สอง สอง จำนวน
อ่าเนี่ยเก้าสองสองสองอะไรฟังให้ฟังให้ตรงแล้วปัดขวามา
ไอ ดี Broken Image
จำนวนเงินปัดขวามา
หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ช่องป้อนข้อความ
หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ถูกต้องเราจะโอนบาทหนึ่งมันต้องเป็น
แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ มีจุดด้วยแต่ทศนิยมเราใส่ได้นะจะยี่สิบห้าสตางค์ยี่สิบเจ็ดสตางค์ใส่ได้คราวนี้เราก็ปัดขวาไปที่ยืนยันอ่ะต่อไปครับขอต่อไป
บาท ปุ่ม
อ่าปุ่มแรกอ่า
ยกเลิก ปุ่ม
ปุ่มก่อนยกเลิกเนี่ยเอาไว้กดไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วแต่เราก็ต่อไปดีกว่าครับปัดขวามาที่
ต่อไป
ต่อไปพอเจอต่อไปแล้วให้ปัดขวาอีกหนึ่งครั้งจะเจอปุ่ม
ปุ่ม
ปุ่มที่อยู่ต่อจากต่อไปเนี่ยกดได้เลยครับเพราะเป็นการกดต่อไปครับปึ๊บ
ปุ่ม
เข้ามาที่หน้านี้ครับเราจะต้องมาสำรวจให้ถี่ถ้วนยืนยันว่าตรงจริงๆไหม
ไม่ขาว
เนี่ย My Account ปัดขวาครับ
X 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 หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า X
อันนี้เลขบัญชีผม
นาย สิทธิโชค วอนอิทธินัน
อ่านายศรีโชควอรินันท์ก็
เมสเซนเจอร์ ตอนนี้ค้างอยู่ถึงทอทหารไทย
อ่า อ่าทอทหารไทยเนี่ยเป็นโอนไปที่บัญชีชื่อผมเลยอ่าคือก่อนชื่อธนาคารเนี่ยจะมีชื่อของผู้โอน
นาย สิทธิโชคทอทหารไทย
ผู้ผู้ที่จะโอนไปผู้ที่จะโอนไป
นายสิทธิโชค
เนี่ย
ทอ ทหารไทย
บัญชีผมแหมโอนให้ตัวเองหมดเลยนะก็เขาเรียกว่าเอ่อเงินกระเป๋าซ้ายเข้ากระเป๋าขวานะ
เก้าร้อยยี่สิบสองสองจำนวน
เนี่ย ปัดขวามาก็จะมีเลขบัญชีสิบหลักคุณฟังให้ครบจำนวนกี่บาท
เมสเซนเจอร์ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์บาท
โอ้โหวันนี้มี Messenger เยอะนะ
จำนวนหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์บาท
จำนวน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ บาท
ค่าธรรมเนียม
ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์บาาท
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ บาท
กรุณาตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องหากยืนยันแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงปุ่ม
กรุณาตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง
บันทึกช่วยจำ
บันทึกช่วยจำ
ประเภท
อ่า
อื่นๆ button เงื่อน ช่องป้อนข้อความ
เนี่ยครับ
แตะปุ่ม ยกเลิก ยืนยัน
เราก็ปัดขวาไปคุณจะใส่ในส่วนของบันทึกช่วยจำก็ได้นะครับ
ยกเลิกยืนยัน
หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วปัดขวาไปที่ยืนยัน เราปัดมาที่คำว่ายืนยันแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเช็คชื่อบัญชีคนที่เราจะโอนให้ถูกต้องธนาคารถูกต้องเลขที่บัญชีถูกต้องจำนวนเงินถูกต้องมีค่าธรรมเนียมไหมหรือใส่บันทึกช่วยจำก็ได้โอเคเราเราลองใส่บันทึกช่วยจำมะ
ยกเลิกปุ่มปุ่ม
อ่าปัดซ้ายย้อนกลับมา
ช่องป้อนข้อ button เงื่อนปุ่ม
เนี่ย
อื่น ๆ ประเภท บันทึกช่วยจำ
อ่าบันทึกช่วยจำเนี่ยเราปัดขวามาอ่าพอเจอบันทึกช่วยจำนะครับ ให้ปัดขวามาที่ช่องป้อน
ประเภทอื่น ๆ button เงื่อน ช่องป้อนข้อความ
อ่าหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปั๊บ
แตะสองครั้งเพื่อแก้ไขช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
แล้วก็ใส่ไป อ่าโอนเงินให้กิ๊กจ้าอืม
แทรกโอนเงินให้กีจ้านแล้ว
<laughs> โอ้ยมีจ้านด้วย
ขอ ลบ รอ
อ่านี่ครับ
จำนวน
เดี๋ยวเราก็พิมพ์เล่นๆไปนะขออภัยนะครับอันนี้ผมใช้ป้อนตามคำบอกนะครับ
เก้าร้อยยี่สิบสองสองจำนวนหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ บาท ค่าธรรมเนียมศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ กรุณาตรวจปุ่ม บันทึกช่วยจำ ประเภท อื่นๆ button เงื่อน ช่องป้อนข้อความ กำลังแก้ไข โอนเงินให้กีจ้า หมดตัวอักษรตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
อ่านี่ครับ โอนเงินให้กิ๊กจ้านี่ครับ
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำปุ่ม
แล้วเราก็สามารถที่จะ
ยกเลิก ปุ่มยืนยัน
อ่า ยืนยันอ่าตรงบันทึกช่วยจำเนี่ยมันก็จะบันทึกเก็บไว้ที่สลิปนะครับ
ปุ่ม
อ่าต่อจากคำว่ายืนยืนยันปุ๊บคราวนี้เราปัดขวามาจะมีปุ่มเฉยๆจากยืนยัน
ยืนยันปุ่ม ปุ่ม
แล้วก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บอ่าเขาก็จะปึ๊บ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 
ปุ่ม
อ้าว
ยืนยัน ปุ่ม ปุ่ม
ทำไมล่ะครับเกิดอะไรขึ้นทำ
ปุ่มยืนยัน ยืนยัน ปุ่ม ยืนยันปุ่มปุ่ม
ยืนยันไหม เอ้า
ปุ่ม
ทำไมล่ะครับโอนได้ไหมโอนได้ไหม
บี ที เอ็ม Cancel Pressure สิบหกปุ่ม
อ๋อ คือบางครั้งเคาะไปไม่ยอมไปนะครับก็ลองเคาะซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับจากปุ่มที่อยู่ต่อจากยืนยันนะครับเขาจะให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ
กรุณาใส่รหัสผ่าน
นะ ปัดขวามากรุณาใส่รหัสผ่านก็เหมือนเดิมครับปัดขวาไปก็จะมี
ปุ่ม
ปุ่มปุ่มปุ่ม
หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง สามปุ่มปุ่มปุ่มสี่ ห้า หกเราก็ไปกดที่ตัวเลขเป็นพินโค้ดหกหลักกรณีที่ใครใช้ Face ไอ ดี และ Touch ไอ ดี นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยก่อนนะครับใช้ Double Tap เอานะครับก่อนที่เราจะกลับมาการเตือนของ K plus ก็บอกว่าเงินได้ออกไปการการเตือนของบัญชีทหารไทยก็บอกว่ามีเงินได้เข้ามาบาทหนึ่งเออ
ปุ่ม
อ่ะ
โอนเงินสำเร็จ
เนี่ยครับเขาก็จะบอกว่าผมได้โอนเงินสำเร็จ
สามสิบ กรัม ขจุดหกนาย
อ่า
สิทธิโชค ทกสิกรไทย
อ่าเนี่ยโอนจากนายศรีโชคธนาคารกสิกร
X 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 หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า X
บัญชีนี้
นาย สิทธิโชค วอนอิทธินันท์
ไปนายศรีโชคอีก
ท ทหารไทย
ธนาคารทหารไทย
เก้าร้อยยี่สิบสอง เลขที่รายการ
เลขที่บัญชีเก้า สอง สองอืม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 เนี่ยครับผมอ่าเลขที่รายการ
ศูนย์หนึ่งศูนย์ จำนวน
เลขที่รายการตึ๊ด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 จำนวน
หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ บาท
เนี่ยอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่เราได้โอนไปสำเร็จเมื่อกี้นี้
ค่าธรรมเนียม
ค่าธรรมเนียมมีไหม
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์บาท
ศูนย์จุด จุดศูนย์ศูนย์ บาท
Verified by K
อ่า ตรวจสอบโดย K plus
บันทึกช่วยจำโอนเงินให้กีจ้า
อ่า เนี่ยก็มีบันทึกช่วยจำเก็บไว้บันทึกสลิปเนี่ยอยู่ในคลังรูปภาพของเราเรียบร้อยเลย
ประเภทอื่นๆ
ประเภทอื่นๆยอด
ยอดเงินคงเหลือสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปดจุดสี่สิบสามบาท
อ่าเหลือยอดเงินคงเหลืออยู่ สามพันสองร้อย สามหมื่นสองพัน อืม
บี ที เอ็น บางชิงคลีนิบลูสี่สิบไม่ให้เลือก
อ่าเราจะลองมาทำรายการโปรดสำหรับอันนี้กันดูนะครับ ปัดขวาไป
กลับหน้าธุรกรรม
กลับหน้าธุรกรรม
บี ที เอ็น แชร์ Y แปดสิบหก สี่สิบไม่ให้เลือกปุ่มอาจเป็นไปได้แชร์
อ่าอันนี้แชร์เราเราแนะนำไปแล้วเนาะ
แชร์
เนี่ยกดตรงนี้ปุ๊บจะแชร์ไปที่ ไลน์ Messenger ก็เลือกได้เลย แล้วก็กดแชร์ได้เลยนะครับ ก็เป็นการแชร์เหมือนทั่วๆไปกันเลยนะครับ จะเป็นการแชร์สลิปไปปัดขวาครับ
บี ที เอ็น อาร์ ทัฟ Y แปดสิบหกสี่สิบไม่ให้เลือก
อ่าอันนี้
ปุ่มอาจเป็นไปได้หัวใจ
add ในส่วนของ favorite เราก็ปัดขวาต่อ
เพิ่มรายการโปรด
เนี่ยเพิ่มรายการโปรดครับ อ่า นี่ครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งตรงนี้ได้ไหมอ่า
K plus บี ที เอ็น Cancel Crash Round สิบหก ปุ่มอาจเป็นไปเพิ่มรายการโปรด
แล้วเขาเขาก็ เนี่ยเขาจะให้เราเพิ่มรายการโปรดนะครับ อ่า เมื่อเราเคาะที่คำว่าเพิ่มรายการโปรดก็ปัดขวามา
Fast Default Transfer ปุ่มอาจชื่อรายการโปรด
อ่าปัดขวามา เนี่ยชื่อรายการโปรด ปัดขวามา
ไอ ดี Broken Image ปุ่มบี
ปัดขวามา
ที เอ็น Edit Dash ที่ ยี่สิบสี่ ไม่ให้เลือกปุ่ม
ตรงเนี้ยเอ่อ บี ที เอ็น ไม่ให้เลือกด้วย ปัดขวาต่อ
ช่องป้อนข้อความ แตะสองครั้งเพื่อแก้ไข
ตรงเนี้ยครับช่องป้อนข้อความเราก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป หรือถ้า
ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไข
ในบางครั้ง
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
ช่องนี้ก็จะมีเบื้องต้นให้อยู่แล้ว อาจจะเป็นชื่อนามสกุลของเขาจริงๆเลย ก็เลือกตามนั้นนะครับของผมก็จะเลือกเป็น
รอ นอกอคอ
พิมพ์ดีกว่า
ชอ จอ
เอาอะไรดีเนาะลง
ชอ ลอ ลอ สระอี เอ โต โตบด
อ่า
งอ บด งอ นอทอ
อ่า
ทอ ขอ ไม้หันอากาศดอ ดอ วอ สอ สอ โต สระตอ ตอ ขอ บด บด
ลงทดสอบอ่า
ช่องป้อนข้อความ กำลังแก้ไข ลงทดสอบ
เราก็แตะตรงกลางหน้าจอนะครับ
สองตำแหน่งจุดบันทึกจำนวนเงิน
อ่าบันทึกจำนวนเงินไหมก็คือให้ให้ตามหนึ่งบาทไหม
บี ที เอ็น Check Box Empty Creation Round ปุ่ม
อ่าตรงนี้คือ บี ที เอ็น checkbox ก็คือถ้าถ้าเราจะบันทึกจำนวนเงินหนึ่งบาทก็เลือกตรงนี้ไว้
เพิ่มไปอย่างหน้าแรก
อ่าหรือเพิ่มไปยังหน้าแรกไหมอ่า
บี ที เอ็น Check Box Empty Creation Round ปุ่ม
อ่าก็คือเพิ่มไปยังหน้าแรกแท็บหนึ่งจากห้านั่นแหละครับจะให้เพิ่มไหมหรือไม่เพิ่มก็ตรงเนี้ยตรง บี ที
เพิ่ม บี ที เอ็น Check Box Empty Creation Round ปุ่ม
บี ที เอ็น checkbox ตรงเนี้ยคือถ้าคุณเลือกไว้เขาก็จะไปอยู่ในหน้าแรกด้วยนะครับสำหรับตรงนี้
เลือกรูปรายการโปรด
อ่าเลือกรูปรายการโปรดได้ด้วยอ่าแต่ผม <coughs> ขออภัยครับผมเองไม่ได้เลือกนะ
ตกลง ไม่ให้เลือก
อ่าตกลงไม่ให้เลือกเลย
ปุ่ม ลากข้างยาว
อ่าเดี๋ยวเราก็ต้องอ่า
ตกลงเลือกรูปบี ทีเอ็น เพิ่มไปอย่างหน้าแรก บี ที เอ็น Check Box Empty บันทึกจำนวนเงิน
อ่าผมผมเลือกบันทึกจำนวนเงินนะ
บี ที เอ็น Check Box Empty Creation Round ปุ่ม
อ่าเคาะที่
บี ที เอ็น Check Box บันทึกจำนวนเงิน
พอเจอ บันทึกจำนวนเงินอ่าเลือกไว้บาทหนึ่งแต่จริงๆเราแก้ได้ก็
บี ที เอ็น Check Box Free Premium สิบหก
อ่าเราก็เคาะที่ บี ที เอ็น checkbox
อาจเป็นไปได้เครื่องหมายถูก
อ่าตอนนี้เครื่องหมายถูกแล้วเราก็ปัดขวามาที่
เพิ่มไปอย่างหน้าบี ที เอ็น เลือกรูปรายการโปรดตกลง ปุ่ม
ตกลงตอนนี้ใช้ได้แล้วคือบางครั้งถ้าตรงไหนใช้ไม่ได้ก็ไปเลือกบันทึกจำนวนเงินตรงนั้นก็ได้นะครับคือบางครั้งเอ้ยก็ไม่ต้องเลือกก็ได้แต่ก็เลือกไว้ก็ไม่เป็นไรครับพอมาเจอที่ปุ่มตกลงปุ๊บหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
ตกลง
ปึ๊บไปแล้วอ่ะโอเคครับก็กลับมาที่หน้าเมื่อกี้นี้
โอนเงินสำเร็จ
อ่าหน้าโอนเงินสำเร็จเราก็ปัดไปที่กลับไปหน้าธุรกรรม
สามสิบนายทอเอ็ก เอ็ก นาทอเก้าเลขที่ศูนย์จำนวนหนึ่งจุดประศูนย์จุดเวริฟบันทึกประเภท
เนี่ยครับ ขออนุญาตปัดขวาเร็วหน่อยเนาะ
ยอดเงินคง บี ที เอ็น บัตรกลับหน้าธุรกรรม
เนี่ยปัดมาที่คำว่ากลับหน้าธุรกรรมแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
ไม่ขาว
ก็จะกลับมาหน้าหลักของธุรกรรมแล้วคุณจะไปที่โอนเงินเติมเงินจ่ายเงินก็ได้ตามที่คุณต้องการบทเรียนต่อไป เราจะไปโอนเงินพร้อมเพย์กันจ้า ลาไปก่อนแล้วสำหรับบทเรียนนี้ โอนเงินบัญชีธนาคารอื่นกันครับ สวัสดีครับ